ไปเติมเกมกับเว็บเว็บหนึ่งแล้วเขามีรีวิวที่ดีมากผมก็เลยเชื่อเขาแล้วผมลองเติมไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครั้งแรกเขาแล้วผมก็ทักไปถามเขาว่าทำไมไอเทมหรือของผมยังไม่เข้าเขาก็บอกว่าระบบมีปัญหาผมเลยลองเติมใหม่ไปอีกสองร้อยสี่สิบเขาก็บล็อกผมไปเลยครับ
เอาอ้าวต้องรู้ไว้เลยนะถ้าซื้อกับคนไม่คุ้นเคยอย่าจ่ายด้วย Wallet เพราะการสมัครใช้ Wallet ไม่มีการยืนยันตัวตน อย่าเชื่อรีวิวเครดิตและสลิปที่คนขายแสดงเพราะทำปลอมได้วิธีที่ดีที่สุดคือให้สอบถามในกลุ่มใหญ่ๆของเกมนั้นของราคาถูกหรือต่ำกว่าราคาตลาดและคนขายไม่คุ้นหน้า ต้องระวังไว้ก่อนว่า อาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้นะ
ผมเล่นเกมเกมหนึ่งครับ แล้วผมก็หา item แล้วก็หาเงินในเกมแล้วผมก็เติมเกมไปครับ แล้วก็ผมมีเพื่อนคนหนึ่งผมสงสารเขาครับ เขาไม่มีตังค์เติมเกมแบบผมครับ ผมก็เลยให้เขายืมอ่ารหัสเกมผมไปเล่นครับ และทีนี้เขาก็เปลี่ยน password ผมครับ และแล้วก็เขาก็ไม่ค่อยคุยกับผมแล้วครับ ผมก็เลยบล็อกเขาไปครับ
ถ้าเราให้รหัสเขาไปแล้วเขาเปลี่ยนรหัสเปลี่ยนอีเมลเราก็เข้าไม่ได้แล้วนะ เหมือนเรายกบ้านให้เพื่อนแล้วเขาเปลี่ยนกุญแจบ้านเราก็เข้าบ้านไม่ได้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นทางที่ดีอย่าให้รหัส password ใครจะดีที่สุดนะ
หนูเคยพบความไม่ปลอดภัยเหตุการณ์ที่หนูเจอนะคะ เหมือนหนูกำลังเล่นอินสตาแกรมอยู่ และมีบุคคลในอินเทอร์เน็ตได้ติดตามมา หนูก็ไม่ได้เอะใจอะไรค่ะ ก็นึกว่าเพื่อนสร้าง account เพื่อที่จะมาแกล้งหนู พอหนูรับปุ๊บบุคคลนั้นก็ได้ทักมาทักมาในเชิงชู้สาวอะค่ะ น่ากลัวมากเลย หนูก็เลยคิดว่าเริ่มไม่ปลอดภัยก็เลยเอาไปแจ้งผู้ปกครองค่ะ
ถ้ามาทักในเชิงชู้สาวแบบนี้ต้องระวังตัว อย่าไปรับแอดหรือไปพูดคุยเด็ดขาด อาจจะบล็อกไปเลยหรือลองเล่าเรื่องให้คุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูฟัง เพื่อขอคำแนะนำก็ได้นะ
ไม่ปลอดภัยค่ะ คือตอนนั้นหนูเล่นแอปพลิเคชันแอปหนึ่งอยู่ค่ะ คือมันมีโฆษณาขึ้นมาว่าถ้าหนูสั่งแก้วสตาร์บัคหนึ่งแก้วเขาจะแถมกระเป๋าแบรนด์เนมหนึ่งใบค่ะ ตอนนั้นหนูก็เกือบจะกดสั่งแล้วค่ะ แต่ว่าเอะใจตรงที่ กระเป๋าราคาเป็นหมื่นค่ะ แต่ว่าแก้วน้ำราคาแค่หลักพันค่ะ หนูจึงไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่ามันมีโปรโมชั่นนี้จริงไหม สรุปก็คือไม่มีโปรโมชั่นนี้จริงๆค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยที่ตรวจสอบข้อมูลก่อน แม้ว่าเพจจะดูดีดูน่าเชื่อถือแต่มันก็สามารถปลอมแปลงได้ เราควรเช็คกับเว็บไซต์ของสินค้าจริง และต้องจำไว้ว่าสินค้า luxu แบบนี้ราคามันก็ต้อง luxu ไปด้วยแหละ
คือผมเคยเล่นแอปพลิเคชันแอปหนึ่งครับ แล้วคราวนี้ผมก็เล่นไปเรื่อยๆครับ แล้วมันจะมีเว็บเด้งขึ้นมาให้ผมกดครับ ผมก็อ่านดูว่ามันเป็นเกี่ยวกับอะไร เขาบอกว่า หน้าเว็บมันจะบอกว่า ให้กดเข้าไป ทดสอบความกลัวของคนเราครับ แล้วพอผมกดเข้าไปมันเป็นเว็บพนันที่ให้เราลงสมัครเล่นครับ
ต้องตบมือให้เลยนะที่อ่านข้อมูลจนรู้ว่าเป็นเว็บพนันแล้วไม่ไปกดลิงก์ต่อ เพราะฉะนั้นก่อนกดอะไรก็ต้องอ่านดีๆ หรือเมื่อกดเข้าไปแล้วต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวต่างๆ ต้องหยุดเลยมีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะโดนหลอก ทางที่ดีให้ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่อีกครั้งจะปลอดภัยที่สุด